5 4 3 2 1 0 อธิบายภาพ The Wheel of Life หรือว่าภาพวัฏสงสาร ซึ่งเป็นภาพโบราณที่เขียนไว้ตั้งแต่หลายพันปีมาแล้ว แต่ว่าได้เขียนขึ้นมาใหม่โดยท่านขันติปโลภิกขุ ภิกษุชาวอังกฤษ เริ่มต้นจากจุดศูนย์กลาง คือกลางจิตกลางใจ พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าใจของคนเรานั้นเป็นสิ่งที่บริสุทธิ์สะอาด แต่ว่ามีสิ่งที่มาอยู่ในจิตใจก็คือ ความโลภหรือว่าราคะเปรียบเสมือนไก่ โทสะเปรียบเหมือนงู โมหะเปรียบเหมือนหมู หรือโลภโกรธหลงหรือว่าราคะโทสะโมหะที่มา control จิตใจของเราเป็นสิ่งที่จรมาทีหลัง จิตใจแท้ๆสะอาดบริสุทธิ์ แต่เมื่อมา control จิตใจคนเราก็ทำให้คนเราทำความดี สีขาว เช่นพระภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาทำความดี แล้วก็บางครั้งก็ทำให้เราทำความชั่ว คือสีดำ คนที่ทำความชั่วคือคนที่ไม่รู้จักอาย ขาดหิริโอตตัปปะและคิดในทางต่ำ คนทำความดีสีขาว มีทางเปิดให้ไปได้นะ ผู้ที่รักษาศีลห้าได้มาเกิดเป็นมนุษย์ เป็นเด็กเล็กๆอยู่ในรถเข็น โตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ อายุมากแก่ชรา เจ็บป่วย พาไปรักษาที่โรงพยาบาล ป้ายว่าไขว้เช็ดห้ามใช้เสียง ตายก็เอาไปทิ้งที่ป่าช้า เกิดแก่เจ็บตาย นี่แหละคือมนุษย์ธรรมดาทั่วๆไป ถ้ายังมีชีวิตอยู่ ก็ไปสนุกสนานเที่ยวบาร์เที่ยวคลับ บางพวกก็รบราฆ่าฟันทำสงครามกัน บางคนก็สนใจศาสนา เข้าเรียนศาสนาต่างมีฮินคริสต์อิสลาม ฮินดู พระพุทธศาสนาพระเจ้าก็ทรงมาเทศสอนอยู่ในโลกมนุษย์ ครั้งแรกที่เทศสอนปัญจวัคคีย์ผู้ที่ผ่านที่ได้ก็คือผู้ที่รักษาศีลห้าเป็นบัตรผ่านประตู แต่ถ้าให้ทานแล้วก็รักษาศีลมากขึ้นทำสมาธิ ก็จะได้ไปสวรรค์ อยู่ในแดนสวรรค์มีความสุข สวรรค์มีหกชั้นจาตุมหาราชิกา ดาวดึงส์ ยามาดุสิตนิมมานรดีปรนิมมิตวตีสวรรค์6ชั้น และถ้าใช้สมาธิก็ไปสวรรค์ ชั้นพรหม16ชั้นและอรูปพรหมอีก4ชั้นมีความสุขในสวรรค์ สำหรับผู้ที่ทำความดีแต่ในสวรรค์บางจุดก็ยังมีปัญหาอยู่เพราะว่าในสวรรค์เองก็ไม่พ้นจากโลภโกรธหลงอยู่ควบคุมของแต่ว่าส่วนน้อยที่มีปัญหา ส่วนใหญ่ก็มีความสุขนี่คือคนทำความดีมันให้มนุษย์เป็นมนุษย์แล้วก็ไปสวรรค์สำหรับผู้ที่ ทำความดีคนทำความชั่วใจดำอำมหิตชอบยิงนกตกปลาล่าสัตว์ก็จะมาเกิดเป็นปลา เป็นนก เป็นสัตว์เดรัจฉานที่ถูกสัตว์ ต่างๆรังแกหรือถูกคนล่า คนที่ทำบาปโกงเข้าคอร์รัปชันก็มาเป็นเปรตเป็นอสุรกาย ส่วนที่บาปหนักจริงๆก็ลงนรก มี ลงถูกทำโทษลงทานน้ำกรดมั่งผิดศีลข้อ5ไปเกิดก็ มากินลิ้น ถูกยมบาลเอาน้ำกบปากร้อนโดนทรมานต่างๆ แต่ว่าอยู่ไปนานๆก็หมดเวรหมดกรรม อาจจะได้ไปเกิดในภพใหม่ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานหรือเปรตเจตกรรมแต่ถ้าหากว่าเคยสร้างความ ดีทำรักษาศีลห้าได้โอกาสได้กลับเป็นมนุษย์อีกก็มีอยู่ เป็นมนุษย์ และทำความดีให้ทานรักษาศีลทำสมาธิก็ได้ไปสวรรค์ อยู่เป็นนานแต่ว่าถึงจะนานเท่าไหร่หมดบุญก็กลับมาเกิดใหม่ กลับมาเกิดใหม่ถ้าทำความชั่วก็ลง กลับมาใหม่อีกวนเวียน เรียกว่าเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารไปไหนไม่พ้น วนเวียนอยู่เพราะว่าถูกบังคับไว้ด้วยโซ่ คือมีพลังเป็นหน้าพระกาฬปากคาบไว้ยึดไว้ทั้งหมด ความหมายคืออะไร ความหมายก็คือโซ่ห่วงแรก เป็นรูปคนแก่ ตาบอดถือไม้เท้า อันนี้คืออวิชชาความไม่รู้เป็นสาเหตุ ทำให้มี การคิดปรุงแต่งเรียกว่าสังขารเหมือนคนที่ปั้นดินด้วย เป็นหม้อดินทำด้วยจากดิน เป็นความสังขารความคิดดีไม่ดี เป็นเหตุเป็นผล เพราะมี อวิชชาจึงให้เกิดสังขาร เหมือนกับเรานัดใครไม่มาก็ไม่มาทำรักก็เราก็คิดว่าจะมีเหตุอะไรเกิดขึ้นจะมี อุบัติเหตุอะไรจะเป็นสาเหตุเหตุผล เพราะมีสังขารความคิดปรุงแต่งเป็นสาเหตุก็ทำให้มีปฏิสนธิวิญญาณเกิดขึ้นเหมือนลิงโดดไปโดดมา เพราะมีวิญญาณเป็นสาเหตุก็ทำให้มีนามรูปเกิดขึ้น มันกายกับใจ กายกับใจเกิดขึ้น กายกับใจนามรูป เหมือนกับลิงโดดมาไหน เพราะมีวิญญาณ มันเป็นนามรูป เพราะมีนามรูปเป็นสาเหตุ ก็ทำให้มีอายตนะหกเกิดขึ้น อายตนะหก เหมือนหน้าต่างหกบาน ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ เพราะมีอายตนะหก ก็ทำให้มีการสัมผัส ตาสัมผัสรูปที่เห็น หูสัมผัสเสียง จมูกสัมผัสกลิ่น ลิ้นสัมผัสรส กายสัมผัสสิ่งที่ถูกต้อง ใจสัมผัสสิ่งเราคิด เมื่อมีสัมผัสดีก็เกิดสุขเวทนา มีความรู้สึกเป็นสุข สัมผัสไม่ดีก็เป็นทุกข์ เป็นเวทนาสองสามอย่าง เป็นสุขเป็นทุกข์ ไม่ถูก เหมือนคนถูกยิงลูกศรเข้าที่ตา เพราะมีความเวทนา มีความรู้สึก ก็ทำให้มีความอยากเกิดขึ้น เหมือนกับสามอย่าง ความอยาก กามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหา เหมือนเหล้าสามขวด กินแล้วมืด เหมือนคนในมืด เพราะมีความอยาก ก็ทำให้มีความยึดมั่นถือมั่นเกิดขึ้น เหมือนกับคนเก็บผลไม้เต็มตะกร้า ไม่รู้จักพอสักที เพราะมีความยึดมั่นถือมั่นเป็นสาเหตุ ก็ทำให้มีภพเกิดขึ้น มีภาวะความมีความเป็น เหมือนคนมีท้อง เพราะมีภาวะมีความมีความเป็น ก็ทำให้มีการเกิด เหมือนคนคลอดลูก เพราะมีการเกิด ก็ทำให้มีการแก่ การเจ็บ การตาย ทุกข์ร่ำไรรำพัน 12 อย่าง ทุกข์ 11 อย่าง ที่มีความทุกข์ เพราะฉะนั้นเวลามีความทุกข์ สาเหตุจริงๆ ก็มาจากความเกิด ทำให้มีทุกข์ เป็นเหตุเป็นผล เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะดับทุกข์ ก็ต้องดับที่เหตุ คือดับที่ความเกิด ดับความเกิด จะดับความเกิดได้ยังไง ก็ดับสาเหตุ ก็คือดับภพ ดับภพดับชาติ จะดับภพดับชาติดับได้ยังไง ก็ดับที่สาเหตุก็คือความยึดมั่นถือมั่น รู้จักปล่อย รู้จักวางซะบ้าง ไม่ติดมั่นถือมั่น จะดับความยึดมั่นได้ก็ดับที่เหตุคือความอยาก ดับตัณหาความอยาก จะดับตัณหาต้องไปดับที่สาเหตุคือ ดับความรู้สึก ดับเวทนา อย่าไปสุข อย่าไปทุกข์ อย่าไปกลางๆ จะดับความเวทนาได้ต้องดับสาเหตุคือดับผัสสะสัมผัส จะดับสัมผัสได้ก็คือดับอายตนะทั้งหก ปิดทวารทั้งหกซะ ปิดตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ แต่ก็ยังมีสาเหตุ จะดับสาเหตุจริงๆ ก็คือดับกายกับใจ แต่ไม่ใช่ฆ่าตัวตาย ต้องดับที่สาเหตุคือดับวิญญาณ จะดับวิญญาณได้ ดับสาเหตุก็คือดับสังขารความคิดปรุงแต่ง จะดับความคิดปรุงแต่งได้สาเหตุก็คือดับอวิชชา ถึงจะดับได้ ถ้าดับไม่ได้ มันจะเกิดอีก เป็นอวิชชาแล้วก็ทำให้สาเหตุเกิดสังขาร เกิดวิญญาณ เกิดนามรูป เกิดขึ้น เกิดอายตนะหก เกิดสัมผัส เกิดเวทนา เกิดความอยาก เกิดความยึดมั่นถือมั่น เกิดภพ แล้วก็เกิดเป็นทุกข์ ทุกข์ร้อนเหมือนท่ามกลางไฟ ร้อนรุ่มกลางไฟ เป็นความทุกข์ร้อนท่ามกลางไฟ ร้อนรุ่มกลุ้มใจ แล้วความทุกข์ร้อนอย่างเงี้ย ทุกข์ร้อนก็เกิดมาตั้งเมื่อไหร่ ก็เริ่มต้นตั้งแต่นานแสนนานแล้ว เป็น infinity ไม่มีจุดเริ่มต้น แล้วความทุกข์อย่างเงี้ยจะเป็นไปเมื่อไหร่ หมดเมื่อไหร่ จะทุกข์อย่างนี้ตลอดไป ไม่มีที่จุดหมาย ไม่มีที่สิ้นสุด อันนี้แหละคือความจริงแท้ เป็นสัจจะความจริงแท้ ที่พระพุทธเจ้าท่านทรงตรัสรู้ความจริงแท้ ทุกขสัจจะ ทรงเห็นว่าเป็นทุกข์ เป็นความจริง และก็ทรงสอนเรื่องการเหตุว่ามาจากทุกข์เกิดจากอะไร ความจริงที่ท่านสอน ท่านสอนเน้นตรงที่ตัณหาสามอย่าง กามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหา จะทำให้เกิดทุกข์ แต่ว่าลึกจริงๆแล้วมาจากอวิชชา เป็นสาเหตุไล่มาตามลำดับ จะให้มีทุกข์ เพราะฉะนั้นท่านสอนวิธีออกจากทุกข์ ออกจากทุกข์ไป โดยท่านสอนวิธีออกจากทุกข์ ท่านมาเทศน์สอนอยู่ที่ในโลกมนุษย์เนี่ย สอนวิธีทางออกจากพระโอษฐ์ท่าน เป็นเทศน์กัณฑ์แรก เรียกว่าธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ได้สอนเรื่องทุกข์ เรื่องเหตุเกิดทุกข์ แล้วออกจากทุกข์ด้วยวิธีทางออกก็คือเป็นดอกบัวแปดดอก หมายถึงมรรคมีองค์แปด ที่เราเป็นย่อเป็นศีล เป็นสมาธิ เป็นปัญญา เมื่อปัญญาเกิดขึ้น จากปัญญาขั้นสูงสุดคืออาสวักขยญาณ ก็ทำให้กิเลสอวิชชาดับ เพราะด้วยปัญญา เมื่ออวิชชาดับ สังขารก็ดับ เมื่อสังขารดับ วิญญาณก็ดับ เมื่อวิญญาณดับ นามรูปก็ดับ เมื่อนามรูปดับ อายตนะหกดับ เมื่ออายตนะหกดับ ผัสสะก็ดับ เมื่อผัสสะดับ เวทนาความรู้สึกก็ดับ เมื่อเวทนาความรู้สึกดับ ความอยากก็ดับหมด เมื่อความอยากดับ ความยึดมั่นถือมั่นอุปาทานก็ดับ เมื่ออุปาทานความยึดมั่นดับ ภพก็ดับ เมื่อภพดับ ชาติก็ดับ ไม่มีการเกิดอีก เมื่อไม่มีการเกิดความทุกข์ก็ดับ ก็คือตัดโซ่ ตัดโซ่ออกจากทุกข์ไปสู่พระนิพพาน มีความสุขสูงสุดในพระนิพพาน ที่เรียกว่า นิพพานังปรมังสุขขัง พระนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง ไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดทุกข์อีก นี่คือทางออกที่พระเจ้าทรงตรัสสอนให้ปฏิบัติ เริ่มต้นให้ทานซะก่อน แล้วก็ศีล สมาธิ ปัญญา ก็จะได้ไปสู่จุดหมายปลายทาง อันนี้คือ รายละเอียดของวัฏกสงสารหรือว่า The Wheel of Life